สวัสดีครับวันนี้กับรถBentleyนะครับคันสวยคันนี้นะครับเข้ามา ซ่อมหน้าจอที่ด่างนะครับที่เป็นรอยเป็นวงนะครับกับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมื่อซ่อมเสร็จแล้วหน้าจอจะกลับมาสวยเหมือนใหม่ไหมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
วันนี้กับรถBentleyนะครับหน้าจอโชว์ ตรงเรือนไมล์นะครับด่างนะครับนี่นะฮะ เป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปกติหน้าจอนี้จะด่างนะครับวันนี้เป็นหน้าจอตัวนี้นะครับเหมือนตัว นิสสันเทียน่า แอล สามสิบสาม เลยนะครับที่เรือนไมล์ตัวนี้ด่างนะครับก็ต้องทำการรื้อ เรือนไมล์ออกมานะครับสำหรับ Bentley นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อทำเสร็จจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
และแล้วเรือนไมล์ของรถBentleyก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ทำการติดตั้งนะครับ เราก็มา test หน้าจอแบบนี้นะครับ ว่าทุกอย่างติดสมบูรณ์หรือยังนะครับ ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งในตัวรถนะครับ นี่นะฮะถือว่าเสร็จสมบูรณ์สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ และนี่นะครับรถBentleyนะครับ หลังจากที่หน้าปัด ของเรือนไมล์นะครับ เป็นสีรุ้งนะครับ กระดำกระด่างนะครับ ไม่สวยงามก็สามารถ ซ่อมแซมแล้วก็กลับมาสวยงามได้ดังเดิมนะครับ นี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
เอารถBentleyนะครับที่เอามาซ่อมหน้าจอด่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วหน้าจอเดิมๆด่างนะครับและอยากคงรักษา สภาพรถเดิมๆไว้นะครับก็สามารถเอามา ซ่อมที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราได้นะครับหรือโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการผลเพื่อย้อนกลับไปดูใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ